ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีทุกท่านวันนี้ เป็นวันอะไรใครสอนอาจารย์
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
วี ถูกต้อง
พวกเราทั้งหลายชายหญิง
ใช่ว่า จะถามนี้เธอจะตอบว่า ฉันคิดว่าเธอจะตอบว่าวันพระถ้าเธอตอบว่าวันพระฉันจะพูดว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองแต่ว่าเธอก็โอ้โหตอบตรงกับใจฉันเลย
คนดับหนังเนาะ
<laughs> ความจริงว่าเธอต้องตอบว่าวันนี้เป็นวันพระใช่ไหม นี่อันนี้เราเพิ่งกลับมาจาก จากวัดเลยทุกท่าน ซึ่ง ล็อกหรือยัง ล็อกรถยัง
ยังยังยัง
เปิดเปิดอันนี้หรือยัง
เปิดแล้ว
ได้ปลดล็อกไว้ไหม เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า เราได้อะไรมาบ้าง โอ้โห ไม่รู้ของใครเป็นของใครดู โน่นค่ะ เต็มเลย ทั้ง ถ้วยอะไรนะทั้งขันทั้ง ตะกร้าทั้งเข่งทั้งกระปุกเครื่องครัวทั้ง ที่นอน นู่น <laughs> เยอะนะคะจะเต็มเลยค่ะนี่วันนี้เรามาจาก ซึ่งวัดเอายังไม่เอาลงนะคะพรุ่งนี้ก็เอาลง ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ เต็มนะคะ แล้วก็ เราไปดูนะคะสมาชิกซุ้มน้ำเงินของเรา พอมาถึงบ้านนะคะ
ข้างทางที่อร่อย พวกนี้ไม่ได้ปล่อยนะ
อ๋ออีแผนไม่ได้ปล่อยนะ โอ้ อืม อ๋อน่าสงสารจังเลยแผนทำไมไม่ได้ปล่อยผู้จัดการนะ อีโน่เนี่ย
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรแล้วเองไม่ได้อยู่ข้างในเนาะ
กินข้าว
รู้อะไรให้มันกิน
ข้าวไก่ กับปลาป๋อง
เยอะไหมนันข้าวนะพออิ่มไหมนะ
เอาแล้วไอ้นั้นไม่ได้ทำให้กิน
อะไร
พวกปลาดุกปลาอะไร
โอ้ยล้อไข่เอ็ดเหรอ มาบุญปลาดุกหนึ่งตู้
ผัดเผ็ดผัดไอ้
เฮ้ยบอกแล้ว บอกอยู่ว่าเอากับข้าวในตู้ออกมาเลยเอาไหมมันกินเลย มาเคียงเฉาะกว่ามันนังขี้เหร นี่ ออกมาถึงบ้านนะคะ นูนค่ะมีใครหลับบ้าง บุญเย็นนะคะนน บุญเย็นหลับแล้ว แม่น้อยหลับแล้ว อ่าขวัญเมืองหลับแล้วนะคะนี่เพิ่งจะสี่ทุ่มนะคะ คลิปนี้คลิปนี้เรากลับมาจาก ลอยกระทงที่วัดป่าหนองพยอมนะคะสอยดาวมา อย่างสนุกสนานประมูล ผ้าไหมไพรสอนได้ผ้าไหม ได้สโลงหนึ่งผืนได้ผ้าขาวม้าหนึ่งผืน นะพอถึงกลับบ้านนะคะนี่สี่ทุ่มเองนะคะนี่
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เดินตามหลักนะ
วันนี้อาจจะไม่ได้เดินตามหลัก
เดี๋ยวจะเอาตรงนี้เลยนะครับ
นี่ พลายสอนจะมา ทำพิธีขอขมาน่าจะไม่ได้เดินตาม ตามแบบหลักทุกเชือกเพราะว่าเขานอนแล้วเนาะถ้าเราไปพูดใกล้ เขาก็จะตื่นได้นะคะ
อ่ะเอาตรงนี้เลยเนาะ
มันก็เลยต้อง ต้องมา รวบยอดตรงนี้อ่ะ นี่ค่ะวันนี้ขอขมาช้างนะคะ
อ่ะ สาธุดูอ่ะพายอ่ะพายหนุ่มเสก
อืม
อ่ะพาตูรูพายกวันเมืองพังแม่น้อย พังบึงเย็น อ่าพังน้ำอ้อยพายวาวา อ่ะ
อืม
วันนี้ไงว่าไงซ้ำเด้อไง
วันเป็นเดือนสิบสอง
มันเป็นเดือนสิบสองในจูสมัติสมา จุขอขมาราโทษเด้อในที่บืนเขตบืนไปบืนตามบืนโวนำมาบซ้ำกันอย่าถือสาความขนอ
ในการขอขมาช้างนะคะ
อย่าบืนกัดเบียดกัดกรรมตัวขนอนจอยขนอเบจาวะพทักกัดมังมีสีสุขรำรวยเจในหูในดิงไงบิงเปิดดีตตอตีตอมะตอกวยตัวคน ในจูสมัติสมาในที่บุญประมาทพลาดพลั้งด้วยกายวาจาใจ ที่ตั้งใจก็ดีหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดีก็จะตราโหสิกรรมเนืองม่วงและก็มาอายุมั่นกวนยืนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อฮะมาขอขมาราโทษเด้อใน
ทุกเชือกนะคะ
เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองก็ได้คนเจ้าก็จะตราโหสิกรรมแล้วก็ช่วยช่วยช่วยหนุนนำคำชูครอบครัวคนเจ้าอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเด้ออ่ะ
ทั้ง อืม ทุกเชือกเด
อ่าพ่อใหญ่ธง้ชัยโอ
อพ่อใหญ่ธงชั้ยด้วยนี่
ยอ่ะและพ่อใหญ่สมรักก็ได้ในที่บิน อ่า <coughs> ตั้งใจเลยบุญตั้งใจก็อาโหสิกรรมขนอเด้อช่วยช่วยหนุนนำนำคำชูเด้
ถึงพ่อใหญ่ธงชัยจะไม่อยู่นะคะ
อ
แล้วก็ยังรำลึกถึงก็ขอขมา
อ่ะจูเด้อจูเด้ออ่ะจุขอขมาราโทษเด้อนี่
นะคะขอขมา ทุกครั้งทุกวันพระนะคะ
อ่า ให้เป็นช้างแสนรู้น่ารักไม่ว่าจะเป็นธันวาไม่ว่าจะเป็นน้ำอ้อยไม่ว่าจะเป็นแม่น้อยไม่ว่าจะเป็นบุญเย็นไม่ว่าจะเป็นปลายปันเมืองไม่ว่าจะเป็น
อืม นี่
อ่า
พาตุล
พ่อพาตูลู
ู
พ่อปลายนมเสกเอ้ยให้คำให้คูณทุกเชือกเลยนี่
อืมอันนี้คือเรียกเรียกจุดเดียวเลยเพราะว่าช้างนี้
วันนี้ก็มา ขอขมาลาโทษที่ได้ประมาทพลาดพลั้งด้วยกายวาจาใจ
ช้างก็จะมีประสาทสัมผัส ที่พิเศษนะคะ
ที่ลูกหลานตั้งใจก็ดีหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดีก็
อืมมีเทพประจำ
ขอให้อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานทุกสิ่งทุกอย่างเด้
แต่ละเชือกนะคะ เขาสามารถรับรู้ได้นะคะ
อ อ่ะแล้วก็จงช่วยหนุนนำค้ำชูครอบครัวของลูกหลานให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงทั้งช้างทั้งคน
ดูท่านอน หันหัวไปทางเดียวกันหมดเลย
สาธุสาธุเด้ออโหสิกรรมอุโหสิอโหสิเด้
สาธ อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
อ
ขอให้แต่ละเชือกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่ก็จะขอขมาจุดเดียวเลยค่ะ ถ้าปกติเราจะขอขมาแต่หัวค่ำเนาะ ก็จะเดินตาม ตามหลักทุกเชือกนะคะนี่ แต่วันนี้ถ้าเดินไปนี่แม่น้อยต้องตื่น บุญเย็นต้องตื่นพี่ขวัญต้องตื่นนอน ถ้านอน ถ้านอนคือหันหัวไปทางเดียวกันหมดเลย นอน ดูพุงแม่น้อยวะเออ พี่ขวัญนอน จะซูมดูพี่ขวัญกัน ปุ๊บนอน เหลือแต่สองเด็กน้อยนี่ตัวตึง ทำไมไม่หลับไม่นอนกับเขานี่ตัวตึงสองเชือกนี่ สงสัยจะเล่นกันอยู่นี่ หรือไม่ก็อาจจะนอนแล้วตื่นมาแล้วมั้ง อืม อาจจะนอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่น เออแม่น้อยขยับตัวแม่น้อยขยับตัว แสดงว่ายุงไม่ค่อยเท่าไหร่ละค่ะเพราะว่ามีมีลม มีลมหนาวมาบ้างแล้วยุง ยุงก็เริ่มน้อยลงนะคะ เนี่ย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในวันพระนะทุกท่าน นี่ วันเพ็ญเดือนสิบสองเดี๋ยวให้ชม อี โอ้โหทรงกรดเลย เนี่ยแล้วก็ไปลอยกระทงกันมาแล้วนะคะ กลับมาก็ เชือกก็หลับแบบนี้แหละค่ะช้างกลางคืนจะหลับแบบนี้นะก็แต่จะไม่ได้หลับยาวนะคะจะหลับประมาณ สามสิบนาทีบ้างนะคะบางเชือกเนาะบางเชือกก็หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็กินต่อ อ่าถ้าหญ้าเหลือก็จะขึ้นมากินเก็บกินต่อ กินเสร็จประมาณสักตีหนึ่งตีสอง บางเชือกก็จะนอนอีก นอนสักพักอีกก็จะตื่นมาแล้วก็เก็บกินต่อนะคะแล้วก็นู่น บางเชือกก็จะไปนอนประมาณตีสี่ตีห้าอีกนะคะ บางเชือกก็สายสายโดแล้วก็นอนไม่อยากตื่นนะคะก็มีเหมือนกัน บางเชือกก็ไม่นอน ยืนหลับ แล้วแต่นะคะแล้วแต่ อันนี้พูดไม่ได้แต่ละเชือก การหลับการนอนไม่เหมือนกัน อ้าว เชือกนี้ ไม่หลับไม่นอนใช่ไหม จะนอนนอกบ้านเหรอ
นี่นอนจริงครับ
ฮะ
นี่นอนจริง
อ๋อจะนอนนอกบ้าน
นี่นอนจริงครับ
นอนจริงแบบไหน
หลับจริงครับ
หลับจริงโอ้ดีจังเลยวันนี้ไพศาลเขาจะมานอนนอกบ้านนะ โอ้
เป็นมันมันเป็นเดือนสิบสองครับนอนในบ้านไม่ได้
ทำไม
มันเป็นพระ
ต้องต้องไปนอนอาบพระจันทร์ใช่ไหม
ใช่ครับอาบพระจันทร์
โอ้บางคนบางคนเขาอาบน้ำอันนี้เดี๋ยวเธอเนาะ
อืม
เขาอาบน้ำกลางแจ้งเนาะ
อืม
อาบน้ำแสงจันทร์อย่างเงี้ยน่ะ
ใช่ครับ
อ๋อไปทำวะเนี่ยปลุกเสกของเลย
ถ้า ถ้าแสง ถ้าแสงจันทร์ตรงหัวค่อยอาบนะครับ
เนี่ยตรงแล้วนี่ ก็
โอ้ยว่าอย่างนั้นเลยขนาดอาบน้ำมนต์ยังอาบไม่ได้เลย
ไม่บางคนนี่เขาเขาถ้าเขาลงของหรือเขาแบบอันนี้เขาอาบแบบพลัง
ใช่ครับเอาพลัง
ใช่อาบพลังแสงจันทร์ นี่นี่กำลังเหมาะเลยเธอ สู้ไปเลย ไหน ยังยังโอ้นี่เห็นไหมนี่อยู่บนหัวเลยเธอ ฮะ กันเนาะ
มาหกทุ่ม
เนี่ยอยู่บนหัวพอดีเลยนี่
หกทุ่ม
ฮะ ต้องหกทุ่มใช่ไหม โอ้โหต้องหกทุ่มผลวะ <laughs> อาบไปแม่พื้นขึ้นหนาวชัก <laughs> ภูมิเพะ อ่ะนี่ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ ในวันพระนะคะคลิปนี้นะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง เราก็ลอยกระทงแล้วอวย ขอพรให้กับช้างทุกเชือกนะคะในซุ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรง เนาะทั้งคนทั้งช้างนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญทั้งแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลานะคะสวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ครับ